เพื่อนๆครับผมวันนี้ผมมีรถเข้าใหม่มานำเสนอเพื่อนๆหนึ่งคันนะครับผมรถยนต์ยอดนิยม คนทำงานชอบวัยรุ่นชอบ ครูชอบพยาบาลชอบ ทุกอาชีพชอบมากๆ ราคาไม่แพงแสนกว่าบาทได้รถปีใหม่ๆ ประหยัดน้ำมันกับ Honda City หนึ่งจุดห้า SV ตัวท็อปสุดของรถรุ่นนี้นะครับตัวท็อปสุดของรถรุ่นนี้นะครับนะฮะคันนี้สองมือในเล่มญาติกันเจ้าของเดิมเป็นพยาบาลอยู่ที่ศิริราชพยาบาลนะครับผมนะฮะเปลี่ยนรถใหม่ป้ายแดงเรียบร้อยจึงนำคันนี้มาแบ่งปันให้กับ เอฟ ซี IZE Used Car ท่านต่อไปได้เอาไปใช้งาน เป็นสีบรอนซ์เงินเดิมจากโรงงาน สภาพสวยๆ ไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำหรือจมน้ำเป็นตัว SV ตัวท็อปสุดของรถรุ่นนี้นะครับ สเกิร์ตรอบคันจากโรงงาน ducktail ตูดเป็ดเดิมๆจากโรงงาน พวงมาลัยมี paddle shift ที่พวงมาลัยมี multifunction ต่างๆนะครับ ด้านหลังมีตัวเซ็นเซอร์ถอยหลังมาให้ด้วยนะครับผมนะฮะคันนี้นะครับเป็นรถเดิมๆนะครับ เราจัดการเก็บงานเก็บรายละเอียดต่างๆ ให้ครบหมดแล้ว สีสันที่มีริ้วรอยจัดการเก็บให้ใหม่เรียบร้อยล้อแม็กเปลี่ยนใหม่ให้เป็นของตัว หนึ่งจุดศูนย์ เพื่อความลงตัวสวยงามนะครับนะฮะผมชอบมากสำหรับลายนี้ ซื้อมา เจ็ดพัน กว่าบาทพร้อมยางดอกนั้นหนาปีไม่ลึกใช้งานกันยาวๆครับนะฮะสีสันเก็บเรียบร้อยนะครับผมที่มีริ้วรอยเก็บเรียบร้อย ภายในถอดซักถอดฟอกถอดสปาเรียบร้อยแล้วนะครับผมเอาไปพร้อมใช้งานกันได้เลย ด้านในเป็นเบาะจริงๆเป็นเบาะกำมะหยี่เดิมจากโรงงาน แต่เขากลัวความไม่สะอาดเขาก็เลยไปหุ้มหนังไว้นะครับไปหุ้มหนังไว้แต่ผ้ากำมะหยี่เดิมยังอยู่ภายใต้เบาะตัวนี้นะครับยังสามารถรื้อได้นะครับเป็นผ้าพิเศษที่ให้มาเฉพาะตัวท็อปด้วยนะครับกุญแจมีเป็นรีโมทมาให้มีกุญแจสำรองมาให้พวงมาลัยหุ้มให้ใหม่เรียบร้อยนะครับผมนี่นะฮะแอร์แบ็กมี multifunction ต่างๆมี paddle shift ที่พวงมาลัยมีนะครับผม tweeter มุมกระจกนะครับเลขไมล์คันนี้วิ่งมา สองแสนหกหมื่น กว่ากิโลก็ถือว่าไม่เยอะสำหรับรถปี สองพันแปด ก็ถือว่าไม่เยอะสำหรับรถปี สองพันแปด นะครับผมคิ้วรอบคันอยู่ในสภาพที่ดีครับผมด้านหลังกว้างขวางนั่งสบายนะครับแผงประตูต่างๆสวยงามนะครับไม่มีฉีกไม่มีขาดแต่อย่างใดเบาะอยู่ในสภาพที่ดีไม่มีฉีกไม่มีขาดแต่อย่างใดสะอาดสะอ้านผมบอกเลยกลิ่นรถคันนี้เข้าไปเหมือนกลิ่นโรงพยาบาลเลยแบบเขารักษาสภาพมากแล้วเราไม่รู้ว่าเขาฆ่าเชื้ออะไรนะครับกลิ่นแบบมันหอมเข้าไปแล้วมันสดชื่นอ่ะเหมือนกลิ่นอนามัยยังไงอย่างนั้นนะครับผมนะฮะด้านหลังกว้างขวางใส่ของได้เยอะตามสไตล์ Honda City อยู่แล้วรางน้ำฝนซ้ายขวาเดิมๆนะครับผมฝากระโปรงเดิมๆหลุมอะไหล่สวยงามยางอะไหล่แม่แรงอุปกรณ์ต่างๆทุกอย่างมีมาให้ครบครับผมนะฮะเล่มเอกสารครบพร้อมโอนนะครับผู้หญิงใช้งานนะครับเป็นพยาบาลนะครับผมเนี่ยฮะผู้หญิงใช้งานรถถูก service ที่ศูนย์บริการของ Honda และศูนย์บริการอย่างพวก B-Quik อยู่ทุกระยะครับผมเป็นรถเดิมๆไม่มีการดัดแปลงใดๆทั้งสิ้นนะฮะสตาร์ทที่เดียวติดครับสตาร์ทที่เดียวติดครับนี่นะฮะสตาร์ทที่เดียวติดไฟหน้าใส่กิ๊กๆขัดเรียบร้อยนะฮะสวยงามเอกสารมีครบพร้อมโอนนะครับผมนี่นะฮะห้องเครื่องสะอาดสะอ้านนะครับผมเบาโช้คซ้ายเบาโช้คขวาเดิมๆคานหน้าเดิมๆครับผมฝากระโปรงเดิมๆครับนะฮะรถถือว่าโอเคนะครับผมเป็นรถที่สภาพค่อนข้างดีอีกหนึ่งคันนะครับน่าใช้งานจริงๆนะครับผมนี่นะฮะเดี๋ยวเราไปทดลองขับกันบ้าง เข้ามาอยู่ในส่วนตัวรถนะครับ ภายในก็ถือว่ากว้างขวางนั่งสบายนะครับผม ออปชันก็จะมีเยอะกว่าตัวทั่วไปก็เออตัวท็อปนะครับ ออปชันก็จะมีเยอะกว่าตัวทั่วไปก็มี paddle shift ที่พวงมาลัย multifunction ต่างๆนะครับ tweeter มุมกระจกนะครับผม นี่นะฮะ ขับขี่ดีนะครับผม ใครที่อยากได้นะครับ ในราคาแสนกว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ ฟิล์มเป็น Hi-Kool เซรามิกรอบคันเลยนะครับ Hi-Kool เซรามิกรอบคันนะครับ ฟิล์มยัง ยังมีสภาพที่ดีอยู่นะครับ ช่วงล่างโอเค แอร์เย็นฉ่ำนะครับ ช่วงล่างนิ่มเงียบ แอร์เย็นฉ่ำนะครับผม ซื้อไปเติมน้ำมันขับอย่างเดียวครับ แนะนำซื้อไปเติมน้ำมันขับอย่างเดียว ยังไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติม ใครที่อยากได้ตัวรถอยู่ที่พุทธมณฑลสายสองกรุงเทพปริมณฑลส่งฟรีต่างจังหวัดมีบริการสไลด์ออนหรือส่งเป็นเออร์รถยนต์มือสองสภาพกับราคา คุณภาพกับราคามันคือรถยนต์มือสองครับพี่ตำหนิเล็กๆน้อยๆมีอยู่แล้ว อย่าคาดหวังกับรถยนต์มือสองเยอะนะครับ ช่วงนี้คนบางคนแบบเงินแสนกว่าบาทจะแบบให้เหมือนป้ายแดง ถ้าใครซีเรียสแนะนำซื้อรถยนต์ป้ายแดง เราเก็บงานเก็บรายละเอียดต่างๆ ให้พร้อมใช้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ ให้มันสมบูรณ์ให้มันสวยงามที่สุดเท่าที่จะทำได้ แต่ตำหนิเล็กๆน้อยๆมันคือสินค้ามือสองครับผมนะฮะมันก็ไม่ต่างอะไรจาก อของมือสองนะครับผมนะฮะนะฮะของมือสองมันมีผ่านการใช้งานมาแล้ว มันก็มีการเสื่อมโทรมตามกาลเวลาไม่ว่าจะเป็นสิ่งใดแต่สิ่งใดก็ตามนะครับ พี่ๆก็ลองดูนะฮะใครที่อยากได้รับได้สวยงาม พร้อมใจพร้อมถูกใจก็มาดูมาทดลองขับได้ ดูไม่เป็นพาเพื่อนพาช่างมาช่วยตรวจสอบได้เลย รับรองเอาไปคุ้มค่าคุ้มราคากับเงินที่พี่ต้องเสียอยู่แล้วนะครับผมราคาต่อรองได้นิดหน่อย ถ้าคิดว่าแพงลองดูคันอื่น เอาที่เหมาะสมกับราคา เอาที่ตัวเองไหวนะครับ ก็ลองดูนะครับ มีเงินน้อยอยากได้ของแพงเป็นไปไม่ได้ อย่าทำอะไรเกินตัวนะครับ ก็ลองดูนะครับ ฝากกันไว้ด้วย ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วย ขอบคุณครับ